ไปนะ
อ่ะถอนหายใจนิดนึงลูก
พิมพ์จ๋า อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับภายในครอบครัวของเรา
อ่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นพิมพ์ ใจเย็นลูก
ก็ต้องยอมรับว่า
อ่า
ที่บ้านมีปัญหาจริงๆ
มันปัญหาจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไง
เรื่องราว ที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร
คือวันนี้พิมต้องขอโทษพี่ๆทุกคนจริงๆที่พิมอาจจะลง detail ไม่ได้เยอะเนื่องจากว่า
เดี๋ยว
มันเป็นเรื่องครอบครัวของพิมจริงๆซึ่งจริงๆพิมอยากที่จะเคลียร์ภายในบ้าน
อ่าฮะ
ของพิมให้ดีที่สุด
อืม
ค่ะ
อย่างตอนแรก
พิมพ์รู้ก่อนล่วงหน้าไหมว่าแม่เขาจะโพสต์การแบบนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ค่ะ คือจริงๆ เราก็มันก็จะมีการโพสต์แบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
ไม่รู้จะพูดยังไงมัน
เห็นโพสต์ครั้งแรกรู้สึกยังไงพิมพ์ตอนที่เราเห็นโพสต์ครั้งแรกเลยที่แบบ
เสียใจ
เสียใจ
หลังจากที่มันมีโพสต์มีอะไรออกมาได้คุยกับแม่บ้างหรือยังลูก ตอนนี้
ยังไม่มีค่ะยังไม่ได้คุยแต่ว่า พิมพ์กับน้องแล้วก็ป๊าก็ หาทางออกกันอยู่
อย่างพิมตอนนี้สภาพจิตใจคือแย่มากๆ
ก็ต้องบอกตรงๆว่า มันยากมากสำหรับพิม
อืม
ใช่
เอาจริงๆปกติความสัมพันธ์ของเราในครอบครัวระหว่างเรากับแม่มันเป็นความสัมพันธ์ของแม่ลูกปกติไหมที่ว่าอาจจะมีขัดแย้งกันบ้างไม่พูดไม่ถูกกันบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นครอบครัวปกติเหมือนทั่วๆไปเหมือนชาวบ้านเขาอยู่แล้วใช่ไหม
จริงๆสำหรับพิมอะพิมมองว่าครอบครัวพิมก็เป็นครอบครัวปกติครอบครัวหนึ่งที่ เราก็ใช้ชีวิตกันปกติเลยเราก็มีช่วงเวลาที่มีความสุขกันมาตลอดตั้งแต่เด็กคือป๊าป๊ามาม่าก็เลี้ยงดูพิมอย่างดีแล้วก็
อืม
พิมก็เป็นลูกที่ได้รับความรักอย่างเต็มที่มาตั้งแต่เด็ก
อืม
ค่ะ
แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่มันเกิดจากปัญหาอะไรกันแน่พิมพ์ที่ทำไมเกิดความไม่เข้าใจกันระหว่างมุมมองของเรากับแม่อะไรอย่างเงี้ยไหม
มันก็
พิมว่ามันเป็นการสื่อสารที่เข้าใจไม่ตรงกันไหมแบบท่านอาจจะคิดไปอย่างหนึ่งแต่เราอาจจะทำอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยมันแบบไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ย
เออสื่อสาร
ก็ถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะคะคือ พิมค่อนข้างที่จะมั่นใจในทุกอย่างที่พิมพูดและทุกอย่างที่เราทำเพราะพิมมั่นใจว่า
อืม
พิมเองก็ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ในฐานะลูกคนหนึ่งแล้ว
อยาก พิมอยากจะบอกอะไรกับแม่ในวันนี้ไหมที่แบบ เรายังไม่ได้ทำเรายังไม่ได้คุยไม่ได้พูดคุยกันอะในวันนี้อยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ พิมเคารพการตัดสินใจของแม่ค่ะ แล้วก็อยาก ขอร้องทุกๆคนที่ดูอยู่อย่า คือหนูเห็นคอมเมนต์บ้างแล้วอะไรเงี้ยอยากขอร้องว่าอย่าไปว่าอะไรเขาเลย
อืมอืม
ค่ะคือ
ตัวพิมพ์คุยกับแม่ล่าสุดเมื่อไหร่
จริงๆพิมไม่ได้คุยกับแม่มาสักพักแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ คือ ทั้งพิมทั้งน้องทั้งป๊าก็ยังไม่ได้มีใครได้คุยกับแม่เลย
อืม
พิมอย่างเรื่องที่คุณแม่เขาพูดถึงเรื่อง
อย่าง
การใช้หนี้เนาะพิมพ์ลงรายละเอียดได้ไหมลูก
พิมพูดได้แค่ว่า
ทั้งน้องเลย
พิมไม่มีความจำเป็นที่ต้องโกหกอะไรเลยอะค่ะพี่ พิมพูดไปพิมก็ไม่ได้อะไรถูกไหมคะ
อย่าง
พิมก็แค่เล่าประสบการณ์ชีวิตอันหนึ่งซึ่งพิมมองว่ามันอาจจะเป็น ประโยชน์ต่อใครหลายๆคนได้แค่นั้นเอง
พิมแต่ว่ามันก็มีบางประโยคของคุณแม่ที่มันมีการพูดถึงเรื่องว่าเกี่ยวกับงานแต่งอะไรเงี้ยเออหลายคนก็สงสัยงงว่าแบบเอ๊ะ
งานแต่งอย่างเงี้ย
มัน
อะไรเกี่ยวอะไรอะไรเงี้ยมันเออ
มันมายังไงมันใช่เรื่องเดียวกันไหม
คือในส่วนของเรื่องงานแต่งอะค่ะจริงๆน้องสาวคนกลางของพิมกำลังจะมีงานแต่งเร็วๆนี้แต่ว่าเรื่องเนี้ยพิมขอโทษจริงๆที่พิมขอไม่พูดถึง detail เพราะว่า
อ่าได้ได้ได้
อืม
มันเกี่ยวกับน้องสาวพิมที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการเลยอะไรเงี้ยไม่อยากเอาเขาเข้ามา
ค่ะ
อยู่ด้วยในเรื่องนี้
ในวันนี้เราเป็นห่วง อะไรยังไงกับเขาบ้าง ในวันนี้
เป็นห่วงความรู้สึกทุกคนในบ้านเลยค่ะ
อืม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 
ใช่พิมมั่นใจว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ดีกับใครเลยอะ มัน คือวันเนี้ยมันสักวันหนึ่งข่าวนี้มันก็จะหายไป
อ่าแต่วัน
แต่มันจะอยู่ในใจพิมกับน้องไปตลอดชีวิตอะ
ตอน
พิมก็เลยรู้สึกว่า เออ ไม่อยากให้มันอยู่นาน
แต่ตอนนี้หลายคนอาจจะกำลังงงว่า สรุปแล้วจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาพิมพ์จะบอกอะไรคร่าวๆได้ไหมว่าเอ้ยจริงๆแล้ว
มันเกิดประมาณช่วงไหนปลายปีที่แล้วหรือว่าต้นปีอะไรเงี้ยพิมหรือว่ามันเป็นมาสักพักแล้ว
ไหน
คือพิมพูดได้แค่ว่าครอบครัวทุกครอบครัวค่ะมันก็ มีเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วทุกครอบครัวพิมเชื่อว่าที่ พี่ๆทุกคน มันต้องมีการไม่เข้าใจบ้างเป็นบางทีอยู่แล้วค่ะใช่พิมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ
อะฮะ เออ
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่ได้มีอะไรที่มันใหญ่เลยพิมก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้เหมือนกัน
แล้วตอนนี้แม่ไม่ได้อยู่กับพิมใช่ไหมลูก
ก็ตอนนี้ไม่
พิมปัญหาความไม่เข้าใจในครอบในระหว่างแม่เกิดขึ้นบ่อยไหม
อย่างที่บอกไว้ค่ะคือครอบครัวทุกครอบครัว มันมีเรื่องแบบนี้อยู่แล้วค่ะคือมันจะมีเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างแต่สุดท้ายเราจะหาทางออกร่วมกันได้เสมอ
ปกติเวลาเกิดเรื่องไม่เข้าใจกันกับเคสก่อนหน้านี้เรามีวิธีการที่จะพูดทำยังไงให้เข้าใจให้มองเห็นในมุมเดียวตรงกันอะ
พูดคุยกันไหม
พิมก็ทำเต็มที่ในฐานะลูกพิมกับน้องดีกว่าค่ะเราสามคนทำเต็มที่ในฐานะลูกแล้วค่ะ
พ่อได้เป็นกาวไหม
คุณพ่อได้เป็นกาวใจ สำหรับเรื่องนี้ไหมลูก
จะ
เอาจริงๆป๊าป๊าเป็นคนที่พิม ห่วงมากที่สุดในตอนนี้
อืม จะมีใครมาเป็นกาวใจให้ไหม
พิมว่ามันต้องมีทางออกค่ะพิมกับ ป๊าป๊ากับน้อง หาทางกันอยู่
พิมอย่างนะ
สำหรับตัวพิมถ้าเป็นไปได้ใจของเราอยากให้เรื่องนี้มันคลี่คลาย
ที่ไทยยังไงบ้างลูก
เป็นแบบไหน
ไม่มีใครอยากมีปัญหาอย่างนี้อยู่แล้วค่ะพิมอยากให้มันคลี่คลายอยู่แล้ว พิมอยากให้ พิมอยากใช้ชีวิตเหมือนเดิมอ่ะ
อืม
อย่างนะวันนี้ตอนเนี้ยเราพอจะเห็นแสงสว่างทางปลายอุโมงค์ไหมว่ามันจะมีทางออกทางไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายอะไรเงี้ย
อืม
เราพอจะเห็นทางนั้นไหม
โอเคนะ
พิมกับที่บ้านหาทางออกกันอยู่ค่ะ
อืม
พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะตอนนี้พิมต้องขอโทษทุกๆคนจริงๆที่เรื่องนี้มันไปกระทบจิตใจหลายๆคน ค่ะที่ทำให้หลายๆคนที่ได้อ่านรู้สึกไม่สบายใจขอโทษด้วยจริงๆค่ะ
โอเคนะ
สุดท้ายแล้วพิมพ์มีอะไรจะพูดกับคนที่แบบเป็นห่วงทั้งสภาพจิตใจของทั้งของพิมทั้งกับของแม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอบคุณค่ะพิมได้รับกำลังใจเยอะมาก ขอบคุณจริงๆค่ะก็ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ คนที่รักเรา ส่งพลังมาให้เราเยอะมากจริงๆต้องขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกอย่างเลยแล้วก็ พิมหวังว่าพิมจะไม่ ต้องพูดเรื่องนี้อีกแล้ว
โอเคจ้ะโอเคคร
ขอบัคุณค่ะ
บ โอเคครับครับพิม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่มีใครโอเค
พิมแป๊บนึงเดี๋ยว insert ก่อนพิม
แป๊บนึง เออโอเค